เป้ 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 เป้
พายุอยู่หรือเปล่า
จุ่มตี ติดอยู่ข้างใน เป้ โอ้ย เกาะไว้เอ้ยอย่าบึ้งตกลงมา อ๋อ
ไอ้ควาย
มึงจับจริงมึงย่อตรงนี้จริงๆเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเทคนิคอะไรอะ ไอ้ควาย
ไอ้ควาย
เร็ว โอ้โห เชี่ยวคนเยอะ
วิ่งวิ่ง
อ่ะค่ะ
Shooting Star
เทอร์โบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับ
ก็
ที่มาช้ามาต่อฝั่งนี้
อาจจะมี
ขอโทษด้วยครับท่านอาจารย์
เด็กที่รู้จักหลายรุ่นแล้วก็อาจจะยังไม่รู้จักกันบ้างนะคะ
แล้วก็รุ่นไซเบเลียนแอโรครับ
ทีละหน่อยนะคะ
นี่เพื่อนอยู่ฝั่งนู้น
มาด้วยเหรอเนี่ย
เขาให้มาตรงนี้
มาตรงนี้
ชาวพ่อมดแม่มดนะคะจะใช้เป็น การขี่ไม้กวาดแต่ว่าเอลฟ์ประจำบ้านนะคะจะใช้เป็นวิธีการใช้คาถาหายตัวเอานะคะไม่ได้ใช้ไม้กวาดแบบพวกเรา
วิชานี้ไม่มีหนังสือนะให้ตาย
ก็ดูเหมือนไม้กวาดแต่ละด้ามจะมีความเป็นปัจเจกเล็กน้อยนะคะเนื่องจากพวกมันสามารถตอบสนองต่อคำสั่งที่ง่ายที่สุดนะคะ ไหนมีใครรู้บ้างว่าการที่ทำให้ไม้กวาดอ่า แบบว่าสั่งไม้กวาดให้ลอยขึ้นมาค่ะต้องใช้คาถาอะไร
ลอยค่ะ
ลอยค่ะ
ลอย
ลอยค่ะอาจารย์
เก่งมากเลยค่ะ โอ้ดูได้ไงคะเนี่ย
บินอยู่ทุกวันเลยค่ะ
หนูคิดว่าพวกหนูฉลาด
แม่บอกมาเอาฉลาด
ใช่
ว้าว ค่ะดูฉลาดดีกันเลยนะคะเนี่ย
ไปบัตเตอร์ที่
อ่าเด็กๆ
ดูเคยดู Harry Potter ค่ะ
เดี๋ยวจะเมื่อยนะคะนั่งกันดีกว่าค่ะ มืดแล้วนะคะนั่งกันดีกว่า
เอ็กซิโอครับศาสตราจารย์
อ่าเดี๋ยวศาสตราจารย์นั่งเป็นเพื่อนนะคะ
ไปนั่ง
ไป
นี่ศาสตราจารย์นั่งนะคะศาสตราจารย์เตี้ยค่ะนั่งกันเลยคะนั่งเลย
นั่งตักหน่อยนั่งตักหน่อย
ฉันนั่งตักก่อน
นั่งไหนก็นั่งเถอะ
แต่ถ้ามึงมา
แล้วจะมานั่งทับฉันเพื่อ
ใครนั่งช้าสุดได้เต้นนะคะเนี่ย มาเต้นไก่ย่างนะคะ
โอ้ยฮอก
ฮอก
เอาเลยฮอกนั่งแล้วนั่งแล้ว
เพื่อนผมยืนหลับครับ
ดูอยู่นะคะ ใครนั่งช้าสุดคะเนี่ย ช้าสุดเต้นไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวได้เต้นไทยคาบค่ะ
เขาหลับหรือเปล่าครับนั่น
ลากกิฟฟินดอร์ช้าสุดค่ะ
โอเคค่ะจำหน้าก่อนค่ะ
เขายืนหลับครับ เขายืนหลับ
สามัคคีหรือเปล่าครับต้องทั้งบ้านหรือเปล่าครับแบบนี้
เอาทั้งบ้านโอ้ดีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านกิฟฟินดอร์เต้นไก่ย่างท้ายคาบนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าค่ะ ที่นะคะว่าพ่อมดแม่มดจะใช้ไม้กวาดในการขับขี่แล้วก็เคลื่อนย้ายร่างกายไปยังที่ต่างๆนะคะเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางวิทยาเรียนหลายคนก็อาจจะได้ลองขี่กันแล้วบ้างนะคะ ก็ขี่ภายใน Hogwarts ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราก็จะมีให้ทดลองนะคะ เป็นการยืมของโรงเรียนเอานะคะได้ลองทุกคนแน่ค่ะ
นายเห็นผู้หญิงที่อยู่ทางซ้ายฉันปะที่เหมือนอะไรติดหัวเหมือนปีกอะ
ไหนฮะอ๋ออ๋อ
เก็บตุ๊กตาก่อนไหมหูเอว
โหนายพูดเสีย
จะนึกว่าปีก
นั่งกันค่ะ นั่งก่อนเดี๋ยวให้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 จังหวะให้สัญญาณค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ศาสตราจารย์ช่วยดูรอบข้างนะคะศาสตราจารย์ท่านอื่นอ่ะเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามนะคะสามแล้วก็ยืนเลยนะคะหนึ่งสองสาม วาย
บัตเตอร์บัตเตอร์ก่อนครับ
อ่า
แหมไม่เข้าข้างบ้านตัวเองเลยนะ
ดิฉันเห็นแสงสว่างมาจากตรงนี้นะคะ
ไม่จริง
ไหนลองตอบหน่อยสิคะ
แสงสว่าง
คิดว่าเป็นรุ่นนิมบัสค่ะ
อ๋อนิมบัส
ใช่ค่ะ
ไม่บอกรุ่นไม่ได้
มายืนตรงนี้มามายืนตรง
ต้องบอกรุ่นด้วยนี่
นิมบัสอันดับห้าแรงสุดแล้ว
นิมบัสนะคะไม่ได้มีรุ่นเดียวนะคะ
พูดดีๆดิ
ก็หนูรู้รุ่นเดียวค่ะ
มันนิมบัสอะไร มันนิมบัสแหละค่ะแต่ว่าอะไรนะคะที่ต่อท้าย
อืมหนูจำไม่ได้ค่ะแต่หนูรู้ว่ามันเป็นรุ่นนิมบัสค่ะ
นิมบัสอันดับห้าบอกไปดิ
นิมบัสอันดับห้ารุ่นดิสโมด้วยนะ
ดิสโมใช่ดิสโม
ถือว่าถูกต้องแต่เดี๋ยวให้ครึ่งคะแนนนะคะเป็นยี่สิบห้าคะแนนนะคะ
ชอบใช้กัน
อ๋อแบบนี้เองบริษัทอาจารย์สวยจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องชม
อ๋อสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ
แม่
ถ้าดูเป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ
ชมสวยไม่ได้มีผลนะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะหนูคิดว่าหนู
มีเอกลักษณ์ดี
ได้ยี่สิบห้าคะแนนแล้วค่ะเชิญเข้าที่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่านั่งใหม่ค่ะนักเรียนเดี๋ยวรุ่นต่อไปนะคะอย่าซ้ำนะคะอยากได้ชื่อรุ่นอื่นจังเลยค่ะเนี่ย
ไปยืนเหรอ
อืม
อืมให้จังหวะนะคะนับหนึ่งถึงร้อยนะคะแล้วยืนเราเล่นค่ะนับหนึ่งถึงสามค่ะ
ร้อยจะเยอะไปครับ
ถึงสามนะคะอ๋อรอได้เหรอคะ
เฮ้ย
หนึ่งสอง
เพื่อนบินก่อนแล้ว
สามอ๋อ
ยืนก่อนเลขสาม
ดิฉันอ่านักเรียนคนนี้นะคะ
บัตเตอร์ครับ
อ่ามาอยู่ตรงกลางค่ะมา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 
ฉันชอบ Shooting Star
อาจารย์รักษาเพื่อนก่อน
Shooting Star เท่มาก
ได้ค่ะ
ใครวะ
ให้หนูพูดถึงอะไรบ้างคะ
อ่าเอาขอชื่อรุ่นไม้กวาดนะคะที่แบบว่าเป็นชื่อรุ่นอื่นที่เราอาจจะเคยแบบว่าไม่ได้ยินกันมาก่อนนะคะว่ามีขอหนึ่งรุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออมน้อย
ไฟโป๊ค่ะ
ทีหัวเป็นอะไร
ถูกต้องค่ะมาค่ะ
พลางตัวค่ะ
นะคะ
พักหลังคนเพ่งเล็งค่ะเริ่มอ่อมน้อยเลยค่ะตอน
อ่าเชิญเข้าที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
เก่งมากค่ะมาต่อแถวเป็นบ้าน stand up ค่ะมาต่อตรงนี้เลยค่ะอ่ะนักเรียนหันต่อไปทางนู้นนะคะเดี๋ยวศาสตราจารย์ไปยืนตรง
เราต้องไปต่อบ้านเรา
ต่อไปทางนู้นนะคะต่อไปทางนู้นค่ะนั่นค่ะไปต่อตรงนู้นค่ะ ต่อทางนู้นค่ะไป
อยู่ปะเนี่ย
รถเร็วค่ะรถเร็วให้เวลาสิบวิค่ะสิบเก้า
ข้าวที่ได้จากกาชาวิเศษ
แปด เจ็ดหกห้า
เป็นบ้านเหรอ
สี่
ฉันเป็นหัวแถวก็ได้
สามสองสองแล้วนะคะยังนั่งกันอยู่เลยค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เป็นระเบียบโดยไม่ได้นัดหมาย
ว้าวสงสัยคนนี้อยากอยู่หน้าห้องเรียนนะครับเป็นคนที่ช่างมั่นใจจริงๆฉันชอบเด็กมั่นใจแบบนี้มากเลยค่ะมายืนมานั่งข้างศาสตราจารย์แบบนี้
สงสัยอยากสงสัยเด็กคนนี้อยากจะยืน
ชื่ออะไรคอเยอะจังวะ
หน้าห้องโถงเปิดนี่
ให้คิดว่าไม้กวาดนะคะเป็นหนึ่งในครอบครัวของตัวเรานะคะรักษามันไว้ให้ดี
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
คุณบัตเตอร์เดินมา
ตรงนี้ยังโล่งนะคะตรงนี้ยังโล่งขยับมากันได้นะคะระวังชนเพื่อน
อาจิ
เดี๋ยวจะให้ฝึกการทรงตัวนะครับ
ฝึกการทรงตัวให้อยู่อยู่นิ่งๆก่อนนะอยู่นิ่งๆ
ไม้กวาดนะครับโดยการที่
ไม้กวาดไม่ลอยลองดูหน้าดูครับ
บินนะครับโดยการใช้อ่าร่ายเวทอ่าร่ายเวท control ไม้กวาดของคุณจะเงยหน้าขึ้นและลอยขึ้น
ให้เงยหน้าขึ้นนะยังไม่ได้ไปไหนค่ะ
ร่ายเวท alternate
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งบิน
ฝึกไม้กวาดมาสองปี
ไปไหนลงมาก่อนเราแค่ให้ให้ร่ายเวท control นะอย่าเพิ่งบังคับไปไหนนะคะ
ร่ายเวท shift มันจะกดหน้าลงนี่คืออ่าการควบคุมการทรงตัวของไม้กวาดนะครับ
ทีนี้ขี่ไม้กวาดมาก่อนเลย
ถ้าคุณขับไม้กวาดเร็วเกินไปการทรงตัวของคุณก็จะผิดพลาดนะครับทำให้คุณตกไม้กวาดได้นะครับและทำให้คุณสลบทีนี้ศาสตราจารย์จะให้คุณขับไม้กวาดรอบโรงเรียนคนละหนึ่งรอบนะครับแล้วมาที่ตรงนี้นะครับขับไม้กวาดรอบโรงเรียนคนละหนึ่งรอบด้วยการทรงตัวที่ช้าอย่าขับเร็วเริ่ม
ใครบินหาศาสตราจารย์สุดสวยเจอให้ห้าสิบคะแนนนะคะแต่บินไปก่อนค่ะแล้วค่อยหา
มันต้อง
บินรอบโรงเรียนนะลูกนะ
โอ้โหเหมือนยุงเลยอืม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  ตกกันเต็ม อุ้ยไอ้ซาดเหมือนสงคราม Hogwarts เลยอุ้ยตายห่ากันเต็มเลย
ใช่ได้ได้ได้เอาเพื่อนมาได้มา
นักเรียนสามารถแจ้งที่ห้องตกแมปได้เลยนะคะที่นิตยสารนะ
เรียบร้อยตาย <laughs> ก็ศาสตราจารย์บอกอยู่ว่าอย่าขี่เร็วเออมันก็ยังจะขี่เร็วกว่าดิพวกมึงขี่ไม่เป็นหรือไงวะ ไม้กวาดเขาฝึกความแบบว่า ฝึกความเขาเรียกว่าอะไรนะ อุ้ยมีคนตกอีกแล้ว ฝึกความอดทนฝึกสมาธิ ขับเร็วไปก็เท่านั้น
ฉันตกแล้วฉันสลบเลย
ตาย หนูบาดเจ็บขอการรักษาหน่อยค่ะ
บอกว่าไม่โอเคหรือเปล่า
อย่าอย่าพูดอย่าพูดสิพูดสิ
ไม้กวาดกสิกรนิโอทำผิดทุกคน
แล้วก็ชุดเรามันก็เหมือนผัก
ขอหนึ่งอิ่มค่ะ
แต่สีฟ้าเยอะสุดเลยที่เขา
ทุกคนทุกคนเก่ง
ผมเห็นเกวนยืนหลับอยู่ในแหล่งน้ำอ่ะ
One hour later.
อุ้ย
ศาสตราจารย์ครับ
ว่ายังไงนักเรียนหน้าห้อง
ครับ
เอาแค่มาดูเพื่อนนะครับ
อืม
แต่ผมทำอะไรกัน
ยืนดูแค่ตรงนั้นแหละ
นี่แหละ
เป็นอะไรลับลับล่อล่อๆคุณเจเดน
ไม่ใช่เจเดน
เขารู้จักนายได้ไงอ่ะ
นั่นสิ
อืม
สงสัยหน้าเหมือน
ไรก็ไปปรุงซะ
คนในประวัติศาสตร์มั้ง
น่าจะ อ๋อฉันรู้ละ
อะไรอะ
ฉันจะฉันไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
พ่อนายชื่อเจเดนหรอก นายอาจจะหน้าเหมือนพ่อก็ได้
ญาติประวัติศาสตร์ฉันนะ
โถ่เจเดน
อือหือ
ไอ้ที่หน้าต่างไปไหนแล้ว
มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะ
เฮ้ยเวทใหม่มาไปดูที่โต๊ะเร็ว
ไหนไป
ฮัลโหลเซเลสเธอรู้ได้ยังไงว่าเวท
ว่าไง
เธอรู้ได้ยังไง
ที่โต๊ะไงที่โต๊ะอะ
เวทอะไร
โต๊ะตรงโรงอาหารอะเวทอะไรเป็นสีฟ้าฟ้า
เฮ้ยจริงปะ
ใช่มันมาแล้ว
เวทน้ำปะ
ฮอกเวทเออเวทสีฟ้าฟ้าฮอก
เวทน้ำมาดิ
เอ่อ
เป็นน้ำปะ
นึกชื่อแป๊บนึง
เดี๋ยวฉันกำลังไปดูอ่ะฉันคิดว่าเธอโกหกอะเนี่ย
โอ้ห่างกันอีกห้าหมื่นอีกแล้ว ดูท่านนายไหมถ้าไม่ไม่เสียตังค์สามหมื่นนายจะคราฟได้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่ฉันขอดูก่อนว่ามันใช้ของอะไร เดี๋ยวเธออยู่ปะเนี่ย
เหมือนไอเนี่ยเหมือนบาโดอะแต่ว่า
บาโด
มันจะมีมันจะมีไข่มุกเพิ่มเข้ามารวมเป็นสี่สิบแล้วก็สมุดอะวิชาละห้าร้อยมั้ง
ใช้สมุดวิชาละห้าร้อย
ใช่แล้ว
โอเคขอบคุณมากๆเซเรสเดี๋ยวฉันขอไปดูก่อนนะ
ได้เลย
นี่โต้
มีเบอร์ของทุกบ้าน
ทำไมอ่ะ นายก็หัดแบบว่ามีสายบ้านอื่นบ้างนะ
อย่าใช้คำนี้มาอ้างขอร้อง
นายพูดเหมือนมีเลสไนเลยอะแปลกๆโอ้ย
ก็อ้างเยอะในการที่แบบว่า มีเพื่อนกับเพศตรงข้ามหรือเพศบ้านอื่น
<laughs> หอก อย่าพูดอย่างนี้ดิ ไหนเว็บไหนไหนเว็บ
แค่นี้มันยังวุ่นวายไม่พออีกหรอ
แค่นี้มันก็โอเคแล้ว เวียดนามเหรอ
มันต้องบัตรปีสอง
อ๋อ
หาของไว้รอก็ได้
ใช้บัตรปีสอง
นี่ไง water bomb จริงด้วยเออบัตรปีสอง
ลากไม้สีเลือดนี่ไงลากไม้สีเลือดมาเลย
จริงด้วย
โอ้โหอย่างห้าร้อยโอ้ my god
ใช่
เงินอีกหกหมื่น
โอ้โห
โอ้โหหินดำหินดวงดาวอย่างละสิบ
ฉันว่าชิวๆนะ
หินดำกับหินดวงดาวไม่เท่าไหร่หรอก แต่เงินน่ะ
ลากไม้มีอยู่ ดูธาตุน้ำก่อน water bomb ว่ะอุ้ยน่าสนใจเว้ย ทำตารางเหมือนเดิมอะเราจะได้หาของถูกว่าเราต้องหากี่อันอะไรยังไงบ้างอะ
อือ
ไหน เมื่อกี้ขอขอดูคนหนึ่งว่าต้องใช้หินสีดำเท่าไหร่นะอย่างละสิบใช่ไหม
สิบ
อย่างละสิบใช่ไหมแป๊บนึงนะมันมีของเก่าอยู่
หินสีดำมันต้องใช้หินพลังอีกสิบใช่ไหมมันก็เท่ากับ ยี่สิบต้องเราต้องใช้หินพลังทั้งหมดยี่สิบอัน เพื่อแบ่งทำหินพลังได้สิบแล้วก็หินดำอีกสิบ
ใช่หินดำเท่าไหร่วะ หินดำเท่าไหร่นะยี่สิบหรือสิบนะเมื่อกี้
หินดวงดาว
หินดำหินดำสิบใช่ไหมหินดวงดาวสิบใช่ไหม
หินดำสิบหินดวงดาวสิบ
โอเค
ก็เท่ากับ
โอ้
พลังยี่สิบ
เดี๋ยวนะ หินดำสิบหินดวงดาวยี่สิบแย่ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หินดำยี่สิบหินดวงดาวยี่สิบทั้งหมดอ่ะ
ที่ต้องทำใช่ปะ
ใช่ เพราะว่ามันต้องใช้หินดำมาทำหินดวงดาวอีก
อุ้ยวิวีทำไวมาก วิวีทำไวมากนายอยากได้ปะ อยากได้ไหม
ส่งไว้สิก็ส่งไว้สิ
แป๊บนึงนะ บอก
ที่หลังเลย
ผมขอโทรหาแป๊บนึงวิวีอยู่ไหน
ลงไปแล้ว
วิวีอยู่ไหนวิวีเราสามารถส่งให้ใครได้บ้าง
ออมหน่อย
ออมอะไรวะ
เฮ้ยเวอร์เธอก็ใจดีเกิน
ออมหน่อยออมหน่อย
ใจดีอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับหนาม
ทำไมไม่ชอบขี่หลังให้ขี่หลัง
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าอ่อมเงาไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้ยฮอกเฟมีมีนกฮูกปะมีหมายถึงว่ามีเหรียญนกฮูกปะอย่างนั้นหนึ่ง
เหรียญนกฮูก
ใช่มีครบห้าเหรียญปะ
หนึ่งสองมีครบ
ขอได้ไหม
อย่างละหนึ่งเหรอ
เอออยากอยากจะทำมงกุฎอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะมงกุฎปะในกระชาในกิจกรรมอ่ะโปรโมทอ่ะกับ
ได้ปะ
ครับ
ฉันต้องไปที่บ้าน
เขาไปกิจกรรมแบบ
โอเค
คิดว่าเหรียญเดียวฉันจะได้ปะ
ได้
ฉันอยากได้มากเลยด้วย
คืออะไร
ก็อันนี้ไงไอ้มันเป็นมงกุฎอ่ะอยากได้อันเนี้ยอืมขอบคุณทิ้งไว้เนี่ยละเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่โดนมันสีเขียวคิมสับไม่ได้ไอเชี่ยคูซิโอโคเดโก้วิ่ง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 เอ้ากูเก็บเฮียอะไรเนี่ยกูเก็บทำไม
อาจารย์ครับช่วยด้วยครับอาจารย์
โพเดโก้วิ่งหนีไปอาจารย์ครับช่วยด้วยครับ
อาจารย์ครับช่วยก่อนครับ
พิงลิงโพเดโก้ไว้ก่อน
ผู้เตะความตายครับอาจารย์ผู้เตะความตายครับผู้เตะความตายเดี๋ยวครับอาจารย์ช่วยด้วยตลกครับอาจารย์
ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ
โปเตโก้
เด็กๆเข้าไปก่อนจ้ะ
ให้รู้ว่ามีเพื่อนที่ดีเป็นยอดอันประเสริฐ
ศาสตราจารย์คะเขาเด็กมาไปค่ะ
โอ้โหศาสตราจารย์กู
มานะคะไอ้คนนี้บอกคนสวย
โอ้โห
บอกคนสวย
ในเวอร์เต้
เอาเพื่อนดิฉันคืนมาค่ะบอกคนสวย
เด็กๆเข้าบ้านไปก่อนจ้าเด็กๆเข้าบ้าน
นักเรียนอย่าไปสู้กับมัน
ไปสู้อะไรเพื่อน ปล่อยเพื่อนฉันนะ โอ้โห แกจะเอาเพื่อนไปไหนอ่ะ อ๋อ ปล่อยเพื่อนฉัน ตายยากตายเย็นจังวะ
กล้าดียังไง
เอาเพื่อนฉันมาเดี๋ยวนี้อ่ะ
อย่าก็นะ
โอ๊ย โอ๊ย เอาเพื่อนฉันมา ที่นี่ทำไงดี
แต่อาจารย์ไม่ให้ความช่วยเหลือเลยอ่ะ
ปักคนซัวอะไรของเขาก็ไม่รู้ ทำไมต้องเป็นเด็กมันต้องมาเอาอะไรแบบนี้ด้วยวะ
ก็
การไปที่เราฝึกมาเว้ย มาโด หิวมากกูบอกให้ กูโปรเดโก้มาสองปี จะปล่อยเพื่อนฉันได้หรือยัง
ฉันปล่อยแล้วฉันจะได้อะไร
แล้วนายต้องการอะไรจากเพื่อนฉันไปอ่ะ
การชีวิต
ชีวิตฉันเนี่ยนะ มันก็ปล่อยเพื่อนฉันไปสิ
แลกชีวิต
แลกชีวิต เอาตัวเจ้านั้นไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
เด็กน้อยยอมซะเถอะ
ฉันไม่ยอมอ่ะจนกว่าจะได้เพื่อนฉันไปอ่ะ
อ้อย
เพื่อนฉันมา ศาสตราจารย์อยู่ไหนวะ
แสดงมันออก
เฮ้ย เชี่ยนะมึงกูจะโพเทโก้บอมบาด้าให้ดู
แสดงมันออกมา
มึงก็ตายยากเกินเออโธ่ ศาสตราจารย์กูแม่งไม่อินโลอะไรเลยวะไอ้ชี้ กูถามเลยเฮ้อะบักคนซัวอะไรอะฮะ มึงบ้าปะ บักคนสัวจังอายมันเอาเรา
เรียบร้อย
เป็นไง นั่นนี่อยู่สำนีบดนี่ นี่มึงเห็นบ่พวกมึงเห็นบ่
กูจะ
พวกมึงเห็นบ่
นอนรอเป็นเพื่อนครับ
เห็นบ่
อาร์ตลุกได้แล้ว
คือฉันยังนอน เฮดพี่ฉันยัง
อาจารย์ครับเพื่อนผมโดนจับตัวไป
ฮะที่ไหน
ไอ้ตรงที่เก็บกระดูกเทสตอร์ครับคือพวกผมหนีมาไม่ได้ แล้วศาสตราจารย์สองคนก็ไม่มีใครช่วยเหลือผมเลยอ่ะ
อ้าวโอเคศาสตราจารย์โทชิกะผมฝากไปดูตรงกระดูกให้ผมหน่อย
มันเอาไปแล้วครับนานแล้ว
โดนจับไปนานแล้วด้วย
ครับศาสตราจารย์
ต้องเป็นกูใช่ไหมเนี่ยต้องไปตามอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
กูไปหาเองแค่นั้นแหละสัตว์
อาร์ตไปทำอะไรมา
อาจารย์ครับขออีสปิกกี้ได้ไหมครับ
อาร์ตนายไปทำอะไรมา
ฉันไปฟาร์มธาตุไฟน่ะแล้วฉันก็หลงน่ะ
ครับ
โอ้ยกูไม่อยากหยาบคายเลยนะไม่ได้เรื่องส้นตีนอะไรเลย กูเล่นเอง ว่าไง
ฉันเห็นนะทำไม ทำไมนายขับไปอย่างนั้นน่ะฉันตามไปช่วยไม่ได้ฉันเป็นห่วง
ขึ้นมาสิ
ฮะ
ขึ้นมาสิ
ไปไหนอ่ะ
ช่วยเพื่อนฉัน
เนี่ย
มันเอาเพื่อนผมไปแล้วครับศาสตราจารย์ผมไม่รู้มันเอาไปที่ไหนอ่ะ
ศาสตราจารย์ลองหาดูแล้วนะคะตรงรอบๆไม่มีเลย
ขอบคุณมากครับศาสตราจารย์ ป่าต้องห้ามชัวร์
นายเคยไปมาไหม
อืม ฉันเคยไปช่วยบ้านเธอมาอยู่เมื่อวานอ่ะคนหนึ่งมั้ง
อ๋อชาสินะ
อือฮึ เธอมีเวทบาโดหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
โอ้ มันพาเธอมาตายเลยอ่ะ
เออ
อือฮึ
ฉัน
ประสบการณ์เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ตายหรอก
ประสบการณ์เท่าไหร่
ประสบการณ์ประสบการณ์
ใช่
ประสบการณ์ดูตรงไหนอ่ะ
เวลเท่าไหร่
สิบสาม
ตามไป ป่าต้องห้าม ปล่อยเพื่อนฉันอยู่นี้นะ
อะไร
เอาเพื่อนฉันมาทำไมอ่ะ
เอามาทำไมไม่สำคัญหรอก
นายโอเคดีหรือเปล่าคิม นายโอเคหรือเปล่าอ่ะ
นายบอกให้เพื่อนนายเดินกลับมา
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของนายอ่ะ คืออะไรอ่ะ ทำเพื่ออะไรอ่ะ
แกทำไม่ได้
คืออะไร ฉันถามคำเดียว คืออยากให้พวกฉันกลับไปใช่ไหม
ออกไปซะ
พายุไล่ซ้าย
ออกไปจากที่นี่ซะ
อย่าไปทำนะ ถ้าเป็นความต้องการของนายฉันก็จะถอยให้
คือแกจะรีบไปไหน กลับมาไม่ต้องเข้าวง กลับมานี่ ฉันมีอะไรจะมียื่นข้อเสนอให้พวกแกด้วยแหละ แกอยากได้เพื่อนแกคืนไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
แกอยากได้เพื่อนแกคืนไหมล่ะ
แต่เหมือนเพื่อนฉันไม่อยากจะกลับนะ
แกเอาเป็นว่าเพื่อนแกอยากจะกลับแหละ
แต่ตะกี้เหมือนเพื่อน
แต่พวกแก เอาเป็นว่าพวกแกเข้ามาใกล้ๆฉันสิถ้าพวกแกได้อยากเพื่อนแกคืน อยากไหมล่ะลองถามเพื่อนแกดูสิ อยากกลับไหม
พูดออกมาดิ
อยากกลับ
ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง ฟังดีๆนะ ฟอมบาดาแม็กซิมัม ข้าขอลบความทรงจำเจ้า ทั้งหมดที่รู้ในตอนนี้
ตัดเอ้ย ไอ้เหี้ยคิม พ่อมึงอะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย story สัตว์มืดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ลบความทรงจำแค่เฉพาะตอนนี้คือลบความทรงจำเกี่ยวกับไอ้คิมเฉยๆว่าทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้มันเป็น story ที่ทำให้ชวนไอ้คิมเข้าศาสตร์มืดมึงบ้าปะไอ้คิมมึงคืออะไรอยู่